เก้านาฬิกากับสี่สิบหกนาทีแล้วนะครับ คนรักปั่นคนรักสุขภาพ พวกเราห้าลำ ปั่นกลับ จากโป่งดินดำนำสุข ปั่นนำให้โดย ว่าที่สามียอดกตัญญูปีหกหกโอ้โห คู่แข่งคุณไกลไม้หนึ่งกับคุณพานุพัฒน์อภิศักดิ์ชัยกมล นะครับเชนเบอร์ลิน แน่แน่นอนแน่นอนดูสัญลักษณ์ครับ signal ครับ signal นะ มาเชลมืออาชีพจริงๆนะครับ ขอบคุณครับทิพแก้ว กันน่าเจอกันใหม่ ฮะเข้าบ้านเข้าบ้านเอาละครับคุณไกลไม้หนึ่งกับ เฮเทพเฮเทพนะครับคู่แข่ง ว่าที่สามียอดกตัญญูปีหกหกนะครับ เรียกว่า โอ้โหคณะกรรมการตัดสินนี่เรียกว่า ต้องดูในรายละเอียดนะครับเชิงลึกเลยนะ สุดยอดจริงๆเชนเบอร์ลิน อ้าว cheer up cheer up เชนเบอร์ลิน